สวัสดีค่ะ มากันแล้วนะคะกับรายการ Do It From Home โดยกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ รายการที่จะพาผู้ชมนะคะมาเรียนรู้เรื่องราวของการเกษตร ที่สามารถทำขายสร้างอาชีพเองได้ง่าย ๆ ที่บ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเอาใจคนรักสุขภาพกันค่ะ กับการเรียนรู้เรื่องราวของสุดยอดผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งผลไม้ชนิดนี้ค่ะ เป็นการรวบรวมวิตามินและโภชนาการทางอาหารอยู่สูงมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี วิตามินอ e ค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระรวมไปจนถึงเบต้าแคโรทีนด้วยนะคะ เป็นใครไปไม่ได้นั่นก็คืออะโวคาโดนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งอะโวคาโดเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าปลูกอยู่ในประเทศไทยนะมีอยู่หลากหลายสายพันธุ์ แล้วก็ปลูกอยู่หลากหลายพื้นที่ของประเทศของเราเลยนะคะ ซึ่งก็จัดว่าเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจทางเลือกของประเทศไทยของเราด้วยค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะไปเรียนรู้เรื่องราวของอะโวคาโดกันค่ะ ถ้าหากว่าตอนนี้พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ และสำหรับตอนนี้นะคะเราจะมาพูดคุยในเรื่องของอะโวคาโดกันค่ะ ซึ่งเราได้รับเกียรตินะคะ จากท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ ท่านรองขจรเราประเสริฐค่ะ สวัสดีคะ
สวัสดีครับคุณแอม่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ท่านรองคะเรามาพูดถึงเรื่องของอะโวคาโดกันหน่อยดีกว่าค่ะเราจะได้รู้จักกับอะโวคาโดมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
ในประเทศไทยของเรามีกี่สายพันธุ์คะ
พันธุ์ที่ที่ปลูกกันมากเนี่ยก็จะมีประมาณ ห้าพันธุ์นะครับ
ค่ะ
พันธุ์แรกก็คือพันธุ์แฮช
อืม
นะครับ พันธุ์แฮชเป็นผลลูกขนาดไม่ใหญ่เล็กๆ อีกพันธุ์หนึ่งก็คือพันธุ์บูชนะครับ
ค่ะ
พันธุ์บัคคเนียพันธุ์ปีเตอร์สัน
ค่ะ ค่ะ
และก็พิงเคอร์ตัน
ในเชิงลึกเนี่ยอะโวคาโดเขาให้ประโยชน์อะไรกับร่างกายของเราบ้างคะ
อะโวคาโดเนี่ยนะครับเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากนะครับ
อืม
ให้โปรตีนสูงนะครับ ให้พลังงานสูงแต่มีน้ำตาลต่ำนะครับ
ค่ะ
เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานครับ เป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุมาก
ค่ะ
ก็ยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับคุณแอมครับ
อา ค่ะ
ซึ่งจะเป็นช่วยป้องกันเซลล์ต่างๆภายในร่างกายไม่ให้ถูกทำลาย ป้องกันโรคมะเร็งได้อย่างดีเลยครับ
เราสามารถนำอะโวคาโดไปรับประทานในรูปแบบไหนยังไงได้บ้างคะ
สำหรับการรับประทานสดเนี่ยนะครับ ผิวนะครับจากสีเขียวนะครับกลายมาเป็นสีม่วงนะครับ
ค่ะ อืม
เมื่อกดดูเบาๆนะครับ เมื่อสุกแล้วเนี่ยก็จะนุ่มลงไปนะครับ
ค่ะ
อันนี้เหมาะที่สำหรับจะนำไปรับประทานแล้วนะครับ
อื
ครับ
ม ค่ะ นี่ก็คือพันธุ์พื้นเมืองนะคะที่เราสามารถหาซื้อได้ง่าย
ครับ ครับ ก็คือพันธุ์แฮช
อืม
นะครับ พันธุ์แฮช ผลก็จะขนาดเล็กนะครับ ผิวขรุขระนะครับ แล้วก็สีม่วงเข้ม ส่วนพันธุ์นี้เป็นพันธุ์บัคคเนียนะครับก็ลักษณะเชฟก็จะเป็นรูปลีลีนะครับ
ค่ะ
คล้ายๆรูปหัวใจเล็กน้อยนะครับ เมื่อกดดูนะครับ ก็จะจะนิ่มๆแล้วนะครับ อันนี้ก็เหมาะที่จะนำไปรับประทานแล้วเช่นกันครับ
อืม
ครับผมก็จะสาธิตวิธีการปอกผลอะโวคาโดนะครับ
ค่ะ
ที่จะไปทานเป็นผลสดนะครับก็ ผ่านะครับ
ค่ะ
ครับจากขั้วก็ลงมาที่ที่ก้นมันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พลิกอีกข้างหนึ่งนะครับ เล็งให้ตรงกันหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
โอ
ครับก็จะแยกเป็นสองซีกนะครับ
้ ค่ะ
แล้วก็เอาเมล็ดออกนะครับ
ค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับคุณแอมครับได้ลองชิมผลอะโวคาโดสดกับน้ำผึ้งแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ อร่อยมากเลยค่ะ อย่างที่ท่านบอกค่ะว่าตัวของอะโวคาโดเนี่ยเขาจะมีความมันๆนะ แล้วพอราดน้ำผึ้งเข้าไปนะคะ
ครับ
ก็จะมีความหวานค่ะ เข้ามาผสมๆทำให้เรารู้สึกว่าเรารับประทานได้เรื่อยๆ แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ท่านคะสุดท้ายค่ะ อยากจะให้ท่านฝากถึงทั้งเกษตรกรค่ะ ที่ปลูกอะโวคาโดด้วย แล้วก็คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้รู้จักหรือว่ายังไม่เคยได้ลองรับประทานอะโวคาโดกันค่ะ
ครับในโอกาสนี้ผมก็ขอเชิญชวนนะครับคุณผู้ชมทั้งประเทศนะครับได้หันมา บริโภค อะโวคาโดของเมืองไทยนะครับซึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมีผลดีต่อสุขภาพพลานามัยของทุกท่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็เป็นการช่วยอุดหนุนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไทยให้สามารถ พัฒนาอาชีพของตัวเองนะครับมีรายได้ที่เพียงพอต่อการดำรงชีพสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศไทยไปด้วยกันนะครับกราบขอบคุณครับ
ค่ะ นี่นะคะก็ต้องบอกเลยว่าอะโวคาโดของประเทศไทยเราเนี่ยก็คืออร่อยไม่แพ้กับอะโวคาโดที่ปลูกที่ต่างประเทศเลยนะคะผู้ชมค่ะแล้วก็ไม่แปลกค่ะที่อะโวคาโดนะคะจะจัดขึ้นว่าเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะที่กำลังจะขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆของประเทศของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะกับอะโวคาโดหลากหลายสายพันธุ์ที่สามารถหาซื้อได้ในท้องตลาดของประเทศไทยค่ะสำหรับวันนี้จะต้องขอขอบพระคุณนะคะกับท่านรองด้วยขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับ ครับ
เอาละค่ะผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วละค่ะกับรายการ Do It From Home โดยกรมส่งเสริมการเกษตรของเรานะคะยังไงก็รอติดตามกับรายการของเราได้อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วก็กดติดตามนะคะให้กับเพจของเราค่ะ Do It From Home กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอมแล้วก็ท่านรองขอตัวลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ